เอางี้เดี๋ยวจ่าเนี่ยจะเรียกทหารรุ่นพี่ออกมาฝึกเป็นตัวอย่างให้พวกเองดู
ดีครับ
เข้าใจไหมครับ
ครับ
ขอเชิญ พลเอกอนุพงษ์เชษฐโ
โอ้โห
โอ้โห พลเอก โอ้โห
โอ้ประจำที่ปากไฟ
ทำไมเดินเก่งกาจจัง
ผ่านนะครับพลเอก
มาก็ครบจังหวะแล้ว
ทหารทั้งหมด
อยู่ข้างนี้
ทำความเคารพ อย่าไม่ทำความเคารพอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แต่เขาพลเอกอ่ะ
แล้วไง
เขายศเยอะกว่าจ่าจ่าแค่จ่าเขาพลเอก
ใช่ที่ไหนล่ะ
ทำไมเรา
มันก็พลทหารทั่วไปแหละแต่ไม่ใช่เอก
เอก
เอก
ไอเอกไอเอกเอ้ยไอเอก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 ไอเอกหูไปไหนเนี่ย เอก
ไม่ได้ยิน
เอาไปทำสงครามมาหูขาด
เอก
เตรียมรับคำสั่งจากเข้าใจไหมครับ
ได้ครับ
ขนาดเอกก็ไม่ได้เล่นยังขำขนาดนี้เลย เอ้ยไม่ได้เอ้ยเอานะไอ้บอยเอ้เราไม่เอาไปเดียวจะเอานะจะเอามา เอ้ยเอามาเอ้ยนะ เปรียดังดังคนยัง ไอ้ไปเอ้ยปิงเดียว ปฏิบัติ
ยากอ่ะ โอ้ ไม่รู้ด้วยเหรอ โอ้โห น่า
อะไรวะ จ่า
ยอด
ไง
ยากเกินไปขออีกรอบนึง
อยากเห็นอีกรอบเหรอ
ครับผม
ได้
ดูไม่ทันเลยอ่ะ
เตรียมรับคำสั่งจากเขาใจไหมเอก เอ็นะเอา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  อีเดียงดวงนะ โอ้ย ยัง
ไม่ใช่หมอลำใจเกินร้อย ตั้งท่าอย่างว่าตรงเจ้า
เอวนะ โอ้ยยัง โอ้
โอ้เศร้า
ปฏิบัติ
สุดยอดเลย
ขนาดไม่ตะเบะเองเท่
เออ
จ่า
ว่าไง
ขออีกรอบนึงเลยอยากเห็น
ขออีกรอบหนึ่งเหรอ
จำไม่ได้
มันยากอ่ะ
ได้แต่รับสั่งจากครับ
อีกรอบหนึ่ง
เสียง ยังไม่ยาไอ้น้ำไม่ชิงยง ประชาชนยังไม่ยาโนไม่เย
จ่าเคยมีเมียเป็นคนจีน
อะไรวะเนี่ยมาปฏิบัติ
เออ ดูท่าเขาน่าจะเหนื่อยแล้วล่ะ จ่าครับ
มันเบามาก
เห็นไอ้เอกทำแล้วมันเบาไม่ได้อ่ะจ่าช่วยทำให้น้องๆดูเป็นบุญตาได้ไหมฮะ
อะไรใครสั่ง
ไอ้เอกไง ไอ้เอกสั่งจ่า
ให้เอกสั่งจ่าได้
ครับผม สุดยอด
หันเตี้ยว
เฮ้ยน้องหมอ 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 เฮ้ยไม่ลงอ่ะ เฮ้ยน้องเลย อ๋อ เลยดิ อ๋อเลยดิ อ๋อเลยดิ ถามสักทีสิ
กูไม่เข้าใจมึงเลย
ถามสักที เฮ้ย โอสิตี อานาฮี โซเลงเก โซเลงเก บานาฮี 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 เย้ บานาฮี บานาฮี
อะไรของมึงเนี่ยเอก เต็มที่ไปหมดเลย
ไม่เป็นหน้ามาก
นั่นแหละ พากูเพิ่มไปด้วย โอ้ยขำ
ชอบ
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 โอเคขอบคุณพลเอกมากๆเชิญไปพักได้ครับ
ยอดเลย
จ้ะเฮ้ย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  ผมไปจะพุง
จะชวนกล่องอีก
น่าจะแย่แล้วนะครับ
เป็นไงบ้าง
โอ้ยากนะครับจ้า
เก่งไหมพลเอก
เก่งครับแต่ยากนิดนึง
เข้าแถวแถว เที่ยวนี้ จ่าจะขออาสาสมัครหนึ่งรายก้าวมาหนึ่งก้าวจะฝึกเป็นตัวอย่างให้เพื่อนดูเข้าใจไหมครับ
เราก็ถอยหนึ่งก้าวให้เขาเลือกไอ้พวกนี้สี่คน
พลทหารเตรียมพร้อม ขออาสาสมัครหนึ่งราย ก้าวมาหนึ่งก้าวปฏิบัติ โอ้
ยังคิดไกลกว่าเราอีก
ใจถึงมากพนม
เป็นไงเป็นกันไม่กลัว
อ๋อจะตีแหวน
ชื่ออะไรพลทหาร
ชื่อดุลครับ
เตรียมรับคำสั่งจากเข้าใจไหมครับ
ครับ
มา เอ อาบานาโนจา โอ
เดี๋ยวจ่ามึงทำอะไรอ่ะ
จ่าเขาอุตส่าห์นำละหมาดให้
ไม่ใช่คำสั่งจ่า
โอ้ยเกลือแล้วเสียงเกลือแล้ว
เอ เจ้า เอ พระนังมยัง ดาวเมืองพิจิตรดีตะวัน ถ้าลูกไกลกัน เราจะไม่จันนีพง
ร้องเพลงสดใสแต่เสียงไม่สดใส นี่ไม่จันสีผ่อง
ปฏิบัติ
อีกเที่ยวเว้ย
ไม่ตั้งใจฟังนะฮะ
ฟังเรื่อง
ตั้งใจฟังหน่อย
ยากว่ะ
เมืองพิจิตรดีแต่ละวัน โอ้ลูกใกล้กัน เราจะไม่จันบอง
ไอ้จัดก็ฟังอัลบั้มไหนมา
ปฏิบัติ อะไรเนี่ย
ขอท่อนฮุกได้ไหม
งานวัดท่าหลวง
งานวัดท่าหลวงบวงสรวงหลวงพ่อเบ
หลวงพ่อเป็ดไหนแล้วหลวงพ่อเพชร หลวงพ่อเป็ดเอาไปเกี่ยวตาพ่อ หลวงพ่อเพชร
ปฏิบัติ
อ๋อ
สู้ๆเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อย
เอาเพื่อน
โอ้มันเก่งว่ะ
เฮ้ยแน่นอนเว้ยเพื่อนได้เลยได้เลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้เหมือนกันเนี่ย
เฮ้ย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 โอ้ยไปเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้สุดยอดนิดเดียวนิดเดียวได้ไหมครับแม่จ๋าได้ไหมได้ไหม
สุดยอดเก่งเก่ง
เออ
แน่นอน
อ๋อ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเกมว่ะมันเกม
ทันได้นี่เปล่า
เฮ้ย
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 เฮ้ยไอ้
โอ้ย ลงลงลงใจเย็นใจเย็นอย่ามุ่งอย่ามุ่งอย่ามุ่ง
เฮ้ย
เอางี้เอาไปก่อน
จ้ามัน